และ มังกร นี่ครับถามว่าทำไมถึงเป็นผู้นำครับดูฟังเสียงกลองก็รู้ครับ นี่ครับ เขาบอกว่าสามารถสลับสับเปลี่ยน และสามารถใช้เสียงให้ผสมผสาน ตำนานที่ยิ่งใหญ่ ทั้งสองทีมยักษ์ใหญ่ครับวันนี้ขอบคุณคุณผีซ้อใหญ่ เทพแห่งมังกรจุติ เทพแห่งพญามังกรจุติ พญามังกรนั้นเป็นสัตว์ที่สง่างาม เป็นตัวแทนขององค์จักรพรรดิ พญามังกรนั้น เป็นหนึ่งในองครักษ์ของ องค์เจ้าแม่กวนอิม เทพแห่งมังกรนั้นได้รับหน้าตาจากเหล่าบรรดาทวยเทพ จะเป็นความ มอบเขามาให้จะเป็นตา ที่มีความดุร้าย หรือว่าเรียกว่า บางคนเรียกว่าราชสีห์บางคนเรียกว่าตาปีศาจ และเกล็ดที่ใหญ่ที่สุด มีหางที่ฉับไวที่สุด ไม่มีสัตว์ใดต้านทานพลังอำนาจของเทพแห่งมังกรได้ แต่บางตำนานเล่าขานไว้ว่า นี่คือ รูปแบบของตาตั้ง เป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นเผ่าพันธุ์จึงรวมตัวกันขึ้นมาเป็นหน้าของเทพแห่งมังกร แม้แต่องค์จักรพรรดิยังต้องใช้ รูปแบบของพญามังกร เพื่อแสดง พลังแห่งอำนาจ เขาบอกพญามังกรเข้าที่ไหน สิ่ง ไม่ดีจะหมดไป มังกรนั้นเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายบางท่านเคยอ่านตำนานมายิ่งใหญ่รู้บ้างไม่รู้บ้าง เขาบอกพญามังกรนั้นได้คาบลูกแก้วไว้ทำไมต้องคาบลูกแก้ว องค์เจ้าแม่กวนอิมจึงดำรัสสั่งให้ในขณะที่มังกรนั้นหายใจ บางทีนั้นพ่นไฟ ทำให้พี่น้องนั้นเดือดร้อน จึงได้มอบ แก้วสารพัดนึกให้เทพแห่งมังกรนั้นได้อมไว้ในปากจำศีลภาวนา500 ปีเขาจะติดทอง 1,000 ปีจะมีปีกและบินได้ ความสวยงามและความสง่างาม ถามว่าแพงไหมแพงฮะ คุณดูเฉพาะหนังมังกร นะครับหนังแบบนี้นี่ น้อยคณะที่จะใช้ เพราะมันเป็นหนังที่ราคาแพง พญามังกรทำงานฟ้าไปตบมือขอให้เป็นเศรษฐี นี่คือรูปแบบของพญามังกรทะยานฟ้ เพื่อที่จะขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่กวนอิม ผู้ว่าใช้ครีบาอาจารย์ได้รับคำสั่งให้ เทพแห่งมังกรนั้นขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่กวนอิม แต่แห่งมังกรนั้นล่องลอยอยู่กลางอากาศ จึงได้สำแดงอิทธิฤทธิ์ ว่าตัวข้านี้ มิมีสัตว์ใด ที่จะมาต่อกรกับข้า ด้วยพลังแห่งอำนาจ เป็นถึงองครักษ์ของ องค์เจ้าแม่กวนอิม ได้สัมผัสมังกร ได้เห็นหน้า ได้สัมผัส ความโชคดีมีชัยเป่าสิ่งชั่วร้ายให้หมดไป กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดอินทรวิหาร และพระเดชคุณหลวงพี่ทำการไลฟ์สด ในเพจของวัดอินทรวิหารให้พี่น้องได้ชมกัน ขอบคุณเพจของชุมชนคนรักสิงโต และลืมไม่ได้ครับเวทียักษ์ใหญ่แบบนี้หนึ่งเดียว ในตำนานของคอนเสิร์ต ลอดหัวลอดหางครับขอเสียงตบมือดังๆครับมังกรเก้ามหามงคลมาแล้ว นี่นะครับ นี่คือตำนานที่ยิ่งใหญ่บอกลอดหัวลอดหางมังกรขึ้นมาร่วมกันเฉลิมฉลองสะบัดตัวสะบัดซ้ายสะบัดขวา ที่ลอดหัวลอดหางนี่ครับ16เส้นครับแม่โอ้โห มือหัวไม่ธรรมดาครับดูครับหางไวแบบนี้ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านดรในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับ เจ้าของเวทีคอนเสิร์ตแห่งนี้ และ มีศิลปินที่เข้าสังกัดนั้นมากมายที่สุด นำรูปแบบของทางด้านการแสดงของ พญามังกร พญาราชสีห์การแสดงต่อตัวการแสดงสุดยอดปลายเสาไม้กระบอก พร้อมกับ สิงโตกระโดดเสาดอกเหมย การงานพิธีเปิดงานประจำปีของวัดอินทรวิหารครับ ขอบคุณเฮียสมศักดิ์ที่ตั้งสถาตอนนี้ครับเฮีย เขาบอกว่า TKS Engineering เล็กๆไม่จบหมดครับเฮียสมศักดิ์ และวันนี้เดินทางมาเป็นกำลังใจครับพี่ใหญ่แห่งวงการสิงโตอีกท่านหนึ่งครับอยู่ถึงปัจจุบัน เอ่ยชื่อไม่มีใครรู้จักไม่ได้ เขาบอกคนคนนี้แน่นอนครับพี่ใหญ่ โอ้ยมือหัว FC เอ้ยนพดลนพดล คนดังใน TikTok แม่คนนี้ ผม ชอบเขาเวลาเขาเล่นธงครับ ตัวเขาใหญ่เขาเล่นธงเนี่ยโอ้โหโดดเด่นมาก เอาแล้วครับท้ายแบบนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ขอบคุณเสียงดีๆ จากดีเจรูปหล่อ ท็อปไลน์มิวสิกครับวันนี้ขอบคุณช่างภาพทุกท่าน และพี่น้องนั่งประดับเกียรติชมผลงานการแสดงทั้งสองทีมยักษ์ใหญ่ ลูกหลวงพ่อแพร พันโลครับโอ้โหเจาะลึกเฮ้ยดู ช่างภาพนะครับเจาะเข้าไปลึกเลยเป็นคนเล่นเลย FC นี่นะ มือหัวอีกท่านหนึ่งนี่ครับผู้มากความสามารถ เราจะมีโอกาสได้ดู เดินสายทั่วประเทศนะครับไม่ธรรมดาครับ นี่ครับออกเลยเอาเข้าไปเอาเข้าไป นี่นะครับส่วนตัวผมที่ชื่นชอบเลยนะ เวลาเล่นธงยักษ์เนี่ยโอ้โหธงมันสูงมาก นี่ครับมีศอกมีไหล่มีเข่าโอ้โห คนอะไรจะพร้อม เดินทางไปโชว์ถึงประเทศจีนนะ นี่นะทีมงานลูกหลวงพ่อแผนโอ้ยพุงมันแรง โอ้ร้านไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮียสุรเชษฐ์บอกกูต้องใส่ยักษ์เลยเว้ย ก็ทางด้านฟันไปโดน หรือว่า ไฟไปโดนก็กราบแทบเท้าประทานอภัย ทุกท่านนะพี่น้องวัดอินทรวิหาร เล่นแบบนี้เขาไม่กลัวผู้ ขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งได้ไหมครับ เป็นกำลังใจครับวันนี้สองทีมยักษ์ใหญ่จัดเต็มมาแบบนี้โอ้โห ยิ่งดูยิ่งสนุก นี่ครับ ขนาด FC ช่างภาพเขายังเจาะลึกเลย เวลาผมบอกศิลปินคนนี้ปุ๊บก็ต้องรีบลงไปเจาะเลยครับเพราะอะไรครับ FC เขาทั่วประเทศอันนี้ของจริงครับ นี่ครับขนาดตัวมังกรอยู่ข้างในก็ยังโผล่กล้องเข้าไปหาเลย อันนี้เขาดังจริงๆนะแต่ละคนเนี่ยที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ย จะเป็นทีมงานสิงห์เจ้าแม่กวนอิมทีมงานลูกหลวงพ่อแพร ฝีมือ ล้วนๆนะ ไม่ได้ได้เพราะโชคช่วย นี่ ติดตามผลงานลูกหลวงพ่อแพรนะครับคลิกเข้าไปนะครับดูในเพจของลูกหลวงพ่อแพรชื่นชอบสิงห์เจ้าแม่กวนอิมครับคลิกเข้าไปดูในเพจของ ลูกศิษย์เจ้าแม่กวนอิม เลยไปเพจก็ชักก็ได้ครับก็ชัก <laughs> ก็ชักฝั่งทน กราบขอบพระคุณครับ ทุกกำลังแรงใจขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับเมตตา ศิลปินขอบคุณแม่ครัว เสียงกองกึกก้องครับแปะวันนี้ ได้ทุกสเต็ปได้ทุกสเต็ป ดูครับแปะ ดูครับวันนี้ผู้นำมาเยอะ นี่ครับสร้างชุมชนสารทำการครับมีหมวกซ่า เอาแล้วมีถกกลางท้อง ดูครับลอดท้อง ดูครับหางขดหัวขดครับนี่ครับ ตำนานมังกรเก้ามหามงคลนะท่านต้องจับตาดูให้ดีนะครับ นี่ครับระหว่างมือหัว กับมือหางครับอาจารย์มาร์คนี่ครับดูครับ ลอดหัวลอดหางคืออะไรครับความอุดมสมบูรณ์ ถ้าเราเห็น ถนนเยาวราช เราจะเห็นหัวถนนเป็นซุ้มประตูความเป็นสิริมงคลและ กลาง เป็นที่อุดมสมบูรณ์อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ท้ายถนนเป็นไฟแดงนั้นโบกสะบัด นี่นะครับ วันนี้ เรามีโอกาสได้เรียนรู้ในรูปแบบของ การแสดง ในรูปแบบของศิลปินลูกหลวงพ่อแพร ความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเขาเรียกกันว่า ถนนแห่งมังกร เขาบอกว่าประวัติมันมีครับแต่เรารู้กับไม่รู้ ความสวยงาม หนังแบบนี้เขาเรียกหนังอะไรรู้ไหม เขาเรียกหนังตะเข้ดูให้ดีครับลายเป็นตะเข้ ราคาเมตรละ หลายสตางค์ น้อยครับที่จะมีโอกาสเห็น ใครถ้าดูใกล้ๆนะ ถ้าไปจับดูครับมันแตกต่างมันเป็นตัวนูนมันเป็นตัวนูน นี่ครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะที่ผมพูดเนี่ย กราบขอบคุณครับ วันนี้ เขตของวัดอินทรวิหารเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านเมตตา กับการไลฟ์สดให้คนทั้งประเทศได้ชมกัน วันนี้พิธีเปิดนั้นยิ่งใหญ่ครับโดย ท่านดร.ในห้างทวีชัยจาริยะเกียรติอุดม บริษัทท็อปไลน์มิวสิกครับนำสิงโต มังกร และทางด้านการแสดงที่สมจริงยักษ์ใหญ่ นี่ครับมาร่วมในงานมหามงคลพิธีเปิดงานประจำปี และกราบขอบพระคุณครับ เฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรนิ่ง นี่ครับ PKS Engineering ครับยกโบสถ์ต้องคนนี้คนเดียวครับประเทศไทย นี่ครับ และขอบคุณ นะครับ มีไข่ลูกหลวงพ่อแพรครับผมไปยืนตรงนี้ได้ ด้วยความเคารพ นี่นะครับสิ่งดีๆครับ พัฒนาและสร้างสรรค์ ท็อปไพรมิวสิกหรือว่าท็อปไพรไดมอนด์ครับ เวทียักษ์ใหญ่อลังการงานสร้าง ศิลปินนักร้อง มากที่สุด ในเมืองไทย นี่คืออีกภาพหนึ่งแห่งความประทับใจครับไม่ต้องรีบ โอ้ยใช้คนเยอะตบมือดังๆใครตบมือขอให้เป็นเศรษฐี โอ้ยสวย สุรเทพบอกช่วงนี้ดีกำลังฮอตคุณตบมือไว้ก่อนรวยไว้ก่อน เอ้ย ความสวยงามมันไม่ง่ายๆนะมันใช้คนเยอะนะแล้วต้องเป็นด้วย ดูครับ นี่ครับมือหัวต้องมาแบกครับดูครับโอ้ยดู แต่ละคนโดนหมดครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เก็บภาพแห่งความประทับใจครับกับเทพแห่งพญามังกร ลูกหลวงพ่อแพร ฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้อง สิ่งที่เป็นมหามงคลครับตามตำนานของ เทพแห่งมังกร โอ้โหวันนี้มือกลอง วันนี้ไม่ธรรมดานะนี่โดมือโยกตีกลองต้องโยกไปด้วยเนี่ย คนดังใน TikTok กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ บรรดาพี่น้องที่เดินทางมาร่วมบุญกราบไหว้องค์หลวงพ่อโต ท่านเชื่อนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์จริง นะครับเราเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่ ผมอยู่ฝั่งธนบุรี ผมยังต้องเดินทางมานี่ครับเพื่อเป็นการกราบไหว้และขอพร นะครับให้ชีวิตนั้นดีขึ้น บางช่วงบางตอนต้องเข้าไปนั่ง วิปัสสนา กับทางด้านองค์ท่านสมเด็จโต เพื่อเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีท่าน ท่านลองทำดู นะครับท่านจะมีโชคมีชัยและจะมีงานตลอด โอ้โห ขอบคุณศิลปินทุกท่านครับ ทีมงานทางด้านลูกหลวงพ่อแพรวันนี้จัดเต็มจริงๆทั้งสิงโตกระโดดเสาสังเหมยทั้งมังกรเก้าเศียรอ้าวมีวิ่งรอบสุดท้าย โอ้ย สาธุสาธุสาธุเอา มังกร อาจารย์บอกจะเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมี คุณลิ้นรัวไปหมดแล้ว มาด้านนี้ก่อนแล้ว ไหว้สี่ชุดเปิดโชคเปิดลาภมา สาธุสาธุเอามังกรเก้าเสียนหลบก่อนลูกหลบก่อนหลบก่อน มังกรตรงนี้ลูก เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเก้าเสียนถอยหลังก่อนลูกเอามังกรใหญ่มาก่อนเร็วเขาจะเอาลูกเร็ว สาธุ เอาเร็วขยับเร็วนิดนึงน้องเบล โอ้โห กลางเวทีแล้วครับพระเดชพระคุณเจ้า นี่แหละ ขอเสียงตบมือดังๆครับ แข็งแรง นะครับอยู่เป็นร่มโพร่มไทรในบวรพระพุทธศาสนา สร้างคุณงามความดีมาตลอดนี่ครับท่านเดินตลอดนะทางด้านขบวนแห่ท่านเดินตลอดและดูแลทางด้านขบวนขอเสียงตบมือดังๆครับสาธุ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตา อันนี้เรื่องจริงนะท่านเดินอยู่ตลอดดูแลทางด้านขบวนที่จัดตรงไหนมันจะออกแล้วก็ไลฟ์สดให้พี่น้องดูกันทางประเทศ ต้องขอบคุณครับ ท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สเตอริโอ ด้านหน้าเลยครับ ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยครับ ท่านดรในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม พอพระแท้โอ และ เล็กๆไม่ครับใหญ่ๆต้องคนนี้เลยทีเคสเอ็นเจเนอร์ครับเฮียสมศักดิ์ตังสถาพรนิต ผู้ที่ยกโบสถ์ทั่วประเทศไทยแม่ เอาเลยครับดูครับ พญามังกรหมายถึงอำนาจและวาสนา กราบขอบพระคุณครับพี่ชัยรูปหลวงพ่อแพร ผู้ใหญ่แห่งวงการสิงโตครับเมตตามาตลอด เก็บภาพสวยๆครับ ของท่านดรนะฮะทวีชัยจริยะเกียรติอุดมตาแป๊ะนั่งลุงตาแป๊ะนั่งลุงอย่าบังก่อน และเฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรนิต ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับธุรกิจก้าวหน้าการค้าก้าวไกล เซ็งลี่หอห่อ ตัวร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวย เสียงตบมือดังๆหน่อยครับ นี่คือผู้ใหญ่ใจดีครับที่นำผลงานการแสดงจะเป็นทางด้านเวทีคอนเสิร์ตและเหล่าศิลปินทั้งสองทีมยักษ์ใหญ่ นะเดี๋ยวให้สองทีมนั้นไหว้ นะครับลูกหลวงพ่อแพรไหว้เรียบร้อยและเดี๋ยวจะให้ทีมงาน นะครับทางด้านทีมเจ้าแม่กวนอิมไหว้และเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปพร้อมกัน นี่ครับมังกรเก้าเศียรครับโอ้โหมันชื่นใจจริงๆนี่อาจารย์มา นี่ครับตัวใหม่ล่าสุดของประเทศไทยครับ ขอให้ท่านดรนะฮะทวีชัย สุขภาพแข็งแรงครับ และเฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรนิต ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ก้าวหน้าและก้าวไกลครับ หน้าที่การงานขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองสิ่งที่หอตัวทังตัวทัง และขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับขอบคุณทุกท่านที่มอบรางวัลให้ศิลปิน